และนี่นะคะก็จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ยกตัวอย่างปลั๊กในอังกฤษเนาะก็จะนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่ นำไปใช้ต่างประเทศนะคะ
นี่นะคะก๊อกน้ำที่อังกฤษนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องมีก๊อกที่เป็นน้ำเย็นและก๊อกที่เป็นน้ำร้อนนะคะ แทนที่จะมาก๊อกเดียวกันนะคะหนึ่งก๊อกแล้วก็พ่วงกันใช่ไหมคะ เชื่อมต่อกันให้มันเป็นน้ำอุ่นนะคะ ไม่นะคะ ที่นี่จะเป็นก๊อกน้ำเย็นแล้วก็ก๊อกน้ำร้อน ถ้าน้ำเย็นนี่คือแบบเย็นมากๆนะคะ แล้วก็น้ำร้อนก็คือร้อน boiling hot แบบร้อนมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือวิถีชีวิตในอังกฤษเนาะเดี๋ยวจะพามาดู หลายๆอย่างนะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวแต่จะมาเล่าให้ฟังเนาะก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ แต่อันนี้ก็คือหนึ่งในสิ่งที่เรารู้สึกว่า แปลกใจเหมือนกันเนาะอยู่นี่มาก็นานมากแล้ว แต่ถ้าเป็นพวกก๊อกน้ำที่เป็นที่อาบน้ำนะคะ ก็จะมาในก๊อกเดียวกันสามารถปรับได้นะคะ แต่ถ้าเป็นซิงค์ ล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เลือกว่าน้ำร้อนน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยมี2ก๊อกนะคะ นี่เป็น ก๊อกที่อ่างอาบน้ำนะคะ ก็มีแบบร้อนแล้วก็อันนี้แบบเย็นแล้วก็แบบร้อนนะคะ เหมือนกันที่ซิงค์ล้างหน้านะคะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นปลั๊กไฟในประเทศอังกฤษนะคะ ก็จะมี 3 รูนะคะ แล้วตรงนี้ก็มี on and off นะคะ ก็ทุกครั้งนะคะ สมมติว่าเราเสียบไปตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้มันยังไม่เปิดนะคะ ก็แสดงว่าไฟมันก็ยังไม่ปล่อยออกมานั่นเองนะคะ ค่อนข้างที่จะ safety นะคะแล้วนี่ก็คือเป็นตัวที่เป็นเสียบนะคะ นี่เอามาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัว อย่างนี้แล้วก็มีด้านบนด้วย ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มาเที่ยวที่อังกฤษนะคะ ก็อย่าลืมพกอะแดปเตอร์มาด้วยนะคะ เพราะว่าปลั๊กที่เมืองไทยนะคะ ไม่สามารถใช้ได้กับที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 2 ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนตัว main หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยนี่คือปลั๊กของที่นี่เนาะ
และนี่นะคะก็จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ ยกตัวอย่างปลั๊กในอังกฤษเนาะก็จะมีดันขึ้นแบบนี้แล้วก็เสียบไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นสายเหมือนเป็น USB หรือว่า USB-C นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปลั๊กของเขาก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะคะ ที่อังกฤษก็จะ อย่างนี้ถ้าใครที่มาจากยุโรปหรือว่ามาจากเมืองไทยนะคะ ปลั๊กที่นี่ก็จะไม่เหมือนของยุโรป ยุโรปก็จะมีความคล้ายของไทยบางตัวนะคะ แต่ว่ามันก็ค่าไฟมันก็ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว มันก็จะต้องใช้ตัวอะแดปเตอร์นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวที่เป็น 250 โวลต์นะคะ ตัวนี้เป็นปลั๊กของเตารีดนั่นเองนะคะ ก็ลักษณะประมาณนี้เลยปลั๊กไฟของที่นี่นะคะ เผื่อใครแบบ อยากรู้นะคะ แล้วข้างในก็จะมีพวกฟิวส์อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถอดตรงนี้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้นั่นเองนะคะ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเอาปลั๊กตัวนี้ไปใช้ที่เมืองไทยนะคะ เราก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะตัวอะแดปเตอร์นะคะ ตัวนี้ cool มากๆนะคะ เป็นตัวที่สามารถใช้ได้แบบทั่วโลกเลยจริงๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ของปลั๊กที่เราเอาของอังกฤษเนาะแล้วเราก็เอาไปใช้ในยุโรปอะไรอย่างนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กของทางยุโรปหรือว่าของไทยนะคะ อันเนี้ยก็จะเปิดได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่ เขาก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ตัวอะแดปเตอร์ที่เอาไปใช้ที่ไทยหรือว่าใช้ที่ยุโรปนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะ เรามาดูกันว่ามีตัวอื่นอีกไหม นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่ นำไปใช้ต่างประเทศนะคะ ตัวนี้ของอังกฤษก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เรียกว่า travel adapter ตัวนี้ไม่สามารถใช้ใน UK ได้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ตัวที่ต้องไปเสียบแล้วตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาของ UK ไปใช้ที่ประเทศอื่นนั่นเองนะคะ ปลั๊กแบบนี้นะคะก็จะเห็นหลากหลายในประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นปลั๊กประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็นมีแบบหัวกลมๆด้วยแต่ส่วนมากของที่ไทยก็จะใช้ตัวนี้ซะส่วนใหญ่เนาะ อันนี้นะคะตัวนี้ก็จะมีบอกว่า อันไหนใช้กับ UK นะคะ อันไหนใช้กับยุโรปตัวที่เดี๋ยวเนาะอันนี้ดันขึ้นมานี่นะคะอะแดปเตอร์ที่จะใช้ใน UK นะคะเขาก็จะมี 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็ฝั่ง ตัวด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นปลั๊กที่ใช้ในยุโรปนะคะ ตัวนี้ก็พับเก็บได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ใช้ในยุโรปนะคะ ก็จะมีบอกว่ายุโรปนะคะ ปลั๊กแบบนี้เผื่อใครสงสัยว่าเขาใช้ยังไงส่วน UK นะคะ ต้องเป็นปลั๊ก3 3 แบบนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กใน UK นั่นเองในอังกฤษนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกที่เราใช้จากเมืองไทยนะคะ หรือว่า
ตัว adapt ของเขานะคะ จะเป็นปลั๊กที่ 2 มี 2 อันหรือว่ามี 3 ก็ได้นะคะ ก็จะเสียบเข้ากับตรงนี้นะคะ แล้วก็เวลาเรามาอังกฤษนะคะ ให้แนะนำให้ใช้ตัวนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปยุโรปนะคะ ก็ให้ใช้ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือตัวนี้ useful ที่สุดแล้วนะคะ work ที่สุดแล้ว เพราะว่าแล้วมันก็จะมีตัวนี้มาด้วยนะคะ ก็จะเป็นปลั๊กที่ ส่วนมากก็จะใช้กันหลายที่แต่ว่าทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ปลั๊กที่ใช้ที่เมืองไทยได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะหมุนเขาได้นะคะ ให้เขาแบบตรงๆนะคะ ก็จะเป็นปลั๊ก ตัวเนี้ย ดีมากๆนะคะ เผื่อใครอยากหาซื้อนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้